ไปกันต่อจ้า กับยอกยา นัดเพื่อนไว้
คือรู้อยู่แล้วแหละคือตั้งแต่ก่อนไปแล้วว่าอินโดเนี่ย subculture เขาเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นมากเกี่ยวกับดนตรีโดยเฉพาะดนตรีร็อก ซึ่งร็อกมันก็มีหลายทางแต่ว่าร็อกเนี่ยอินโดนี่คือเขาเข้มมากจะเป็นแบบยิ่งสายเฉพาะทางนะจะเป็นแบบจะเป็นแบบ hardcore punk death metal อะไรเงี้ยคือเขาจะเข้มข้นมาก
กับการเล่นดนตรีเนี่ยก็คงจะเป็น ทางออกของวัยรุ่นที่ที่คง ก็ดีกว่าไปทำอย่างอื่นปะล่ะ
รู้สึกเหมือนเราไม่ได้เดียวดาย ในการทำเพลงแบบนี้นะเดินทางคล้ายๆกันอยู่ก็ก็รู้สึกดี
กูได้ยินเสียงกลองละ
เออแปลว่าอะไร
นี่คือนี่คือเพื่อนมึงใช่ป่ะนี่ก็เตรียมตั้งเล่นคณะตลกใช่ป่ะ
อ๋อตึ๊กตึ๊กเปาะตึ๊กตึ๊กเปาะอย่าง
เขามาตีรับมุกใช่ป่ะ หรืออะไรนี่เพื่อนมึงเหรอ
ก็ถึงโป๊ะ
ไม่เพื่อนเลยเขา
เพื่อนเลเหรอ
แต่เลยเขาอยู่สาย music scene ที่อินโด
เฮ้ยจริงป่ะ
ไม่ใช่คือ เราอะต้องการอะไรที่แบบมันเป็น subculture หน่อยแต่ว่าไหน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 เราก็เราก็มาที่นี่แล้วอะ
คือชัดเจน
อืม
เออเราก็แบบว่าเฮ้ย
subculture หน่อย
ขอดู
เออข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 อสัมภาษณ์สักวง
ขอ
มึงรู้ไหมว่าที่เรานั่งอยู่นี่คืออะไร
อ่ะเป็นเรื่องซะงั้น
ถามดูมานั่งเนี่ย
ชอบอ่ะแม่งหนังโรงแรม
ไม่มันมันมีทุกหมู่บ้าน ไอ้นี่ก็น่ากินนะเดี๋ยว
คืออะไร
นี่อ่ะเปลี่ยนเรื่องอีก
เออไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกิน
อ่าเปลี่ยนเรื่องอีก
อันนี้อันนี้ถ่ายก๋วยเตี๋ยว
แต่มึงจะกลับมาเรื่องนี้ไหม
เออกลับกลับกลับมาเรื่องนี้ก็ได้
กูรออยู่ กูรออยู่
เออ
เออ มึงรู้ ว่านี่มันคืออะไรคือทุกหมู่บ้านมีอยู่
กูรู้อยู่แล้ว มันคือป้อมยาม
ความยามที่ไม่มียามอ่ะชอบคนเนี้ย
ป้อมยามเป็นสำหรับ security หมู่บ้านชุมชน
ไม่หรือยามเขามีเวลาเพราะว่าตอนเนี้ยคือมันมืดเร็วไงนี่ยังไม่ถึงหกโมงเลย
แล้วกลางคืนอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องมาทักเหรอ
ใช่
เฮ้ยมั่วดีว่ะผมชอบว่ะ
กูชอบรายการนี้มากไอ้เหี้ยแม่งวุ่นวายบอกกูชอบมากคนตัดกูสนุกว่ะ
เขามีเพลงของเขาด้วยใช่ไหมเขามีผลงานเพลงของเขาเองอ๋อ
เฮ้ยเราเราเราต้องให้เขา เล่นเล่นเพลงของเขาดิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปฟัง
นั่นเองเขาดิ
เออไม่งั้นติดลิขสิทธิ์เฮ้ยนี่ไงมาแล้วเฮ้ย
กัน อ้าวเฮ้ย
มาแล้วเฮ้ย
เราได้มีโอกาสพบกับวงวงหนึ่ง
เขาบอกว่าอันดับ top top เลยของยอกยา
เป็นสายพังซึ่งก็น่าจะที่เราเจอน่าจะเป็นตัวจี๊ดอยู่ชื่อ Viva City
We have some gift, but but we're so sorry we, we only have this one.
อ๋อ
โอ้
โอ้ it's hard to find นะเออ
อ่า
It's a good choice good choice. Oh, you want you want to to keep the culture like the the old
We want to keep it, and its songs talk about the cultural at Jogja.
Not political, yeah? Maybe a little, a little political.
just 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 culture, right?
We bring up the culture at songs. We talk about the the political
Political, yeah, everything. Okay.
in a few songs like uh, Omong Kosong,
What's that mean?
bullshit. Bullshit.
<laughs>
You have like a
Yeah, the punk style, punk rock style.
Want some some drink? My, my, my friend, it's banana fermented.
what kind?
You can taste it.
Drink it first. <laughs>
Eat a lot. หอมไหม หอมไหม
Oh, it's good. เจอป๊อปก็โดนรับน้องเลยสิแหมวงพังก็เขาให้กินน้ำเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องเอาเขาหน่อย คนนี้เป็นสายพังแต่ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นแบบพังแบบมาแบบโมฮอคไม่นี่ก็เป็นพังแบบเป็นพังทางด้านทัศนคติมากกว่าลักษณะของเนื้อเพลงหรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้แต่งตัวอะไรมาเต็มเหมือนกับกำลังจะ perform บนเวทีหรอกแต่ว่าเราสัมผัสได้ถึง attitude ของเขา
สำหรับเราเนี่ยพอได้คุยกับนักดนตรีเนี่ย เรามันเข้าทางของเราเราชอบอยู่แล้วเพราะว่าเราอยากจะรู้เรื่องเขาอะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเหมือนได้เติมเต็มซึ่งกันและกันว่ะก็ได้แบบ inspiration เหมือนกัน Okay, is it double meaning of Viva City? Just, or just a,
Arti positif.
behind the double meaning of
Oh.
meaning inside this?
Apa ya, panjang menceritakan.
Okay, there is a girl uh, who use uh, smell so good
Mm. Huh?
that when the girls are passing by,
Huh?
uh, they can smell the girls, and they ask the girls uh, what cosmetic that she wore.
Uh, she answered,
The brand is FIFA.
FIFA, the brand.
The, the FIFA is the brand for the cosmetic. The city actually is some some kind of Indonesian girl's name.
Uh-huh.
City, not with C but with S.
Ah.
Then we
That's why you play music for the girls.
make
<laughs> ดนตรีร็อกอินโดแม่งความเข้มนี่โดยเฉพาะสายเข้มข้นมันเป็นแบบแบบพ็อปของเอเชียแล้ว
เขาก็สร้างงานของเขาแล้วก็ทำให้ scene ของเพลงอินดี้ที่นู่นเนี่ยมีสีสันแล้วก็มีทางเลือกเยอะแยะเลย
Okay, let's get drunk. Let's get drunk, man.
เขาก็แบบเล่นสดได้ได้ดีบดีอ่ะได้มันดีพอเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆแล้วอ่ะเออมันยัง carry เราไปต่อได้นะเว้ย
I've been hearing it maybe maybe five, ten years ago, like, you know, like heavy metal or the punk scene, you know. It used to be bigger, like, you know, it,
Headbanger or something like that.
yeah, the the subculture, is it growing or is it smaller? Where do you see it in two years or five years?
About the scene of what we do right now. We talk about something that make us uh, sick of it.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Uh, like I told you, this, the songs talk about the government and
Yeah, yeah, yeah.
the things
Yeah, yeah.
Uh, that,
that happens around us.
the, the, the thing that make you pissed or something like that. Yeah, yeah.
Yeah, yeah, the, the things that make us.
Yeah. Yeah, the punk style is cool.
We think uh, the scene's gonna be a bigger,
Bigger, you think it's bigger?
bigger in the future because uh, at this moment uh, we can we can do anything we wanna do independently.
Yeah.
Like.
อ๋อ เขาก็ได้พาเราไปคลุกคลีกับสังคมของเขาหลังจากห้องซ้อมดนตรีต่อ
เจ๋งดีแบบคือแบบก็สายพังล็อกก็มาคุยเรื่องแบบพังล็อกที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เจ๋งดีอะ
ไม่มันก็ มันอาจจะเหมือนแบบเออขอยกตัวอย่างแบบเหมือนแซกโซโฟนอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เขาเล่นเสร็จแล้วกินก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็น community ของเขาอ่ะ
เออแม่งก็
ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าของร้านก็เป็นวง
Hello, this is uh, Mister Hasbi.
ฮัลโหล ฮัลโหล
Uh, he's uh, owner of uh, the Hasbun.
Kemal, my name Hasbi.
อ่าไว้
Hasbi.
I meet you.
พุทธ
Put Hasbi, Hasbi put. Yasar Hasbi, Hasbi Yasar.
And uh, <laughs> it's uh, the singer for uh, the, the Glass.
The Glass
อ๋อ
อ่าโอเค
อ๋อ น้องวงวีว่าซิตี้เขาบอกว่าจะพาไปเจอรุ่นพี่คนที่แบบ เป็นแบบ skinhead punk เนี่ย พอ skinhead เนี่ยจะมีความก้าวร้าวเป็นพิเศษนะครับจะมีความแบบเฮ้ยเฮียแบบพูดไม่ถูกโดนต่อยวะอะไรอย่างเงี้ย Godfather of skinhead Yogya He's a chef man
มาทำกับข้าวให้เรากิน
แต่งตัวไง
โอ้โห เสื้อโปโลเฟรดเพอร์รี่คือ blocking นี่คือ skinhead แท้ๆเลยอ่ะเห็นเสื้อเราเห็นเสื้อเราเห็นเสื้อเราชี้เลยโอ้โหพี่เสื้อนี้ ไม่ใช่คนในนี่ไม่เข้าใจนะเนี่ยเชิงลึกนะพี่อะไรเงี้ยเขาก็ยกนิ้วเลยไอ้ you เข้าใจไงอะไรเงี้ยซึ่งแบบ เนี่ย คือตัวจริงมาแล้ว พูดใส่ไปผัดข้าวเฉยเลยกูอะไรวะ กูไม่เข้าใจไอ้ skinhead หน้ามัน ผัดข้าวหัวมันเลย พูดเรื่องสังคมแล้วอารมณ์เสียตะหลิวเก่งเก่งกงเก่งกงเก่งโอ้เวรกรรม
Like a noodle in Indonesian, noodle bakmi.
Same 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 Thai egg noodles บะหมี่ เส้นเหมือนกับโซบะอร่อยมากเลยแล้วเขาจะมีรสเผ็ดนิดนึงครับวันนี้ผมสั่งเป็นบะหมี่โกเลงโกเลงแปลว่าผัดแปลว่าทอด
เออ
บะหมี่โกเลงแล้วก็โปะโปะไข่
มาถ้าเป็นมา Godfather คือตัวพ่อของ skinhead ของยอกยา
Skinhead เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นพวกเหยียดผิวแหละ เหยียด เหยียดคนที่อพยพมาที่ไม่ใช่ผิวขาวหรืออะไรก็ตาม แต่มันก็เป็น culture ของอังกฤษนะส่วนพังก็คงเป็นพวกที่พังอ่ะก็ไม่สนโลกแต่พวกเขาก็อยู่รวมกันได้เราก็เชื่อว่าเขาน่าจะเลือกที่จะแบบ หยิบเอาพวก pop culture ต่างๆพวกนี้แล้วก็หยิบเอามาแต่ส่วนที่มันดี
เขาไม่มีวางมากว่าเขาเป็นแบบ The Godfather of Skinhead Punk อ่ะ เขาเป็นคนที่กลายเป็นคน skinhead punk ที่ผัดข้าวมานั่งคุยกับเราอ่ะนึกออกปะ
Hidup sudah susah tapi jangan melemah.
หยิบมาในส่วนของแฟชั่นหยิบมาในส่วนของดนตรีซึ่งมันเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยสนใจมีความสนใจร่วมกันใช่ไหมแล้วก็อาจจะเป็นด้วยความอาวุโสด้วยที่พี่ skinhead คนนี้เขาอาจจะมีอายุมากกว่าเด็กๆคนอื่นเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือเป็นร้านร้านบะหมี่ร้านร้านข้าวผัดเนี่ย มันก็เลยทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแม่งกลายเป็นจุดรวมของพวกวงอินดี้แนวต่างๆเต็มไปหมดเลยเว้ย
มันในหัวเขาไม่อาจจะมีหัวโขนเป็นแบบ skinhead punk เนี่ยถอดมาเขาก็ต้องทำมาหากินเป็นคนปกติกันแหละ อย่างเงี้ยเราว่าเรื่องพวกนี้เราว่า เราว่ามันมันน่ารักดีนะ
เราเห็นพวกโลโก้ของชื่อวงอ่ะ เราก็พอจะนึกออกได้ใช่ไหมล่ะว่าวงนี้มันน่าจะแนวไหนแล้วคือทุกคนอ่ะแม่งมารวมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่ skinhead นี่หมดเลยเว้ยเสียดายไอ้ต้าแม่งไม่เอาติ๊กเกอร์บาร์บี้ไปเฮียไปแปะแม่งคงน่ารักดีเหมือนร้านไอติม
บางทีมันเป็นความสนุกในการในในการได้ถ่าย ได้นำเสนออะไรบางอย่างที่มันแบบเกินจริงไปมากๆซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีความหมายอย่างนั้นเสมอไปแต่ว่าที่ไอความ วัยรุ่นแหละ ทุกคนมันชอบที่จะแหกกรอบหมดแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ ยิ่งมีประเทศประเทศที่มีกรอบบางอย่างเนี่ย ไอ้ดนตรีเนี่ยมันไปมันไปเติมเต็มเด็กวัยรุ่นหรือว่าคนที่รู้สึกว่ากูได้ขบถหน่อยอย่างเงี้ยมันสนุกในการได้ขบถ เพราะว่าเอาจะแบบอาจจะเป็นประเทศที่มีกรอบประมาณนึง เหมือนได้ ได้เติมเต็มทางอารมณ์ของเขาได้บ้างผู้นั้นน่าจะเป็นตัวหลักที่ทำให้วงการนี้ที่อินโดเลยเลยเติบโตอยู่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ